คอ fail หมดเลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวถามจากห้อง control ที่เราอัดรายการก่อนนะคะ ถามโปรดิวเซอร์ที่ดูอยู่นะคะ ห่างกับเราน่าจะ สักเกิน 10 เมตรอะค่ะ โปรดิวเซอร์ซึ่งอยู่ด้านในห้องนะคะ ยังมีสัญญาณอยู่ไหมคะ โทรศัพท์โปรดิวเซอร์มีอยู่ แต่โทรศัพท์เราเนี่ยไม่มีละ
โอเคอย่างนั้นต้องเจอชุดใหญ่
เรา
ชุดบิ๊กแม็ก
เจอทั่วหน้าค่ะโปรดิวเซอร์โดนด้วย
อันนี้ทุกระดับประทับใจเลย แต่ขอเสียบปลั๊กให้ผมหน่อย ถ้าเสียบปลั๊กเมื่อไหร่ปุ๊บเป็นเรื่องวันนั้นเลย
เสียบปลั๊กนะอาจารย์
เสียบปลั๊กเลย เอาโน้ตบุ๊กอันนี้ปลั๊กโน้ตบุ๊กผมเอาได้มีปลั๊กหนึ่งนี่ว่าง
ได้
โอ้นี่สดๆเลยเนี่ย
โอ้โหนี่ไม่เคยทำงานหนักขนาดนี้เลยนะรายการเนี่ย
อันนี้คือ super jammer เลย ได้200เมตร
อาจารย์เสียบได้เลยนะคะ
เสียบไปเลย200เมตร
เอาล่ะ
โอเค
เดี๋ยวไอ้ตัวเมื่อสักครู่นี้เรียกว่า
อยู่เลยที่
personal jammer คือส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
อันนี้คือ jammer ปกติ นะก็มีหลายย่านมี GSM มีอะไรเงี้ย
อาจารย์แล้วเสาที่เพิ่มขึ้นมาคือย่านอะไรคะ
มันก็มีหลายย่านครับมีทั้ง GPS GPRS Edge 3G อะไรเงี้ย
เมื่อสักครู่นี้3ย่านค่ะอันนี้4ย่านแหม
เดี๋ยวนะ ต้องใส่ครบก่อน
ค่ะ
แต่ครับเปิดตรงนี้ ให้มันทำงาน
เปิดอุปกรณ์แล้วคุณผู้ชมให้ดูด้านหลังของเครื่องยกนิดหนึ่งนะอาจารย์ให้ดูด้านหลังเครื่องนิดนึงค่ะเนี่ยค่ะพอประกอบเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้
เอาเลย อันนี้คมชัดลึกจริงๆเลยเนี่ย ลึกมาก <laughs> ลองเฉียบคุกเฉียบตารางด้วยนะนี่คืออันนี้คือผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมาย
เพื่อการศึกษาค่ะคุณผู้ชมเพื่อการศึกษา
เพื่อการศึกษาครับผมไม่ได้พกไปนะฮะ
นี่4ย่านเลยเมื่อสักครู่นี้3ย่านอันนี้4ย่านเลยไปหน่อยนะคะ
ครับผมครับผม
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมย้ำอีกทีหนึ่งที่เรา
ตอนนี้หงิกอย่างรุนแรงเลย
ทดลอง
ดูฮะขึ้น TX เห็นไหมฮะ
อันนี้ขึ้นหนักกว่าเดิมค่ะ
หงิกเลย TX เลย
ใช่ใช่
ไม่มีปรากฏแล้วตอนนี้ TX เห็นไหมฮะ X X X ขวามือขวาบนเห็นไหมฮะ X เลย searching for network เห็นไหมครับ
ขึ้นเหมือนกันค่ะ
Searching for network โปรดิวเซอร์ว่าไงฮะ
เดี๋ยวนะคะโ
โปรดิวเซอร์
ปรดิวเซอร์เราไปสองมุมค่ะอาจารย์สองมุมของห้องอัดรายการนะคะโปรดิวเซอร์สองคนบอกไม่มีโปรดิวเซอร์อีกสองคนบอกมีไหมฮะข้างในยังมีแต่เอ๊ะยังไงเนี่ย
ดูผมนะฮะ searching เห็นไหมครับ ขึ้น searching แล้ว นะฮะไม่ได้ละ searching searching ไม่ได้ละโทรไม่ได้ละ
ตรงเราเนี่ยไม่มีแน่อาจารย์แต่โปรดิวเซอร์เดี๋ยวนะคะมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งบอกไม่มีแล้วอีกกลุ่มหนึ่งบอกมีเอ๊ะอาจารย์รัศมีเท่าไหร่คะตัวนี้
โทรไม่ได้ละ มันอาจจะเป็นแบบการวิ่งของมันด้วยไงฮะ life size มันอย่างเงี้ยมันวิ่งไปอย่างเงี้ยคลื่นที่มันออกไปอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อาจจะเป็น pattern ของคลื่นด้วยที่มันจะ
อ๋อว่าเจอตรงไหนใช่ไหมคะ
detect ด้วย ใช่ใช่แต่ละคนที่โทรอยู่เนี่ยมัน connect แล้วต้องวางก่อนแล้วลองโทรดูอีกทีหนึ่ง
ว่า เสียบเข้าตรงที่ว่างไหนบ้าง
มันจะโทรจะเข้าจะออกอะไรเงี้ยแต่คนที่ connect อยู่มันก็ connect ไป
อาจารย์อันนี้มีผลกับคลื่นที่เราใช้ที่อาจารย์บอกมาทั้งหมดคือแน่นอนโทรศัพท์มือถือเนี่ยโดนตัดแน่ๆ
เนี่ยไม่ได้ละ หงิกง่ายเลย
อาจารย์คะโปรดิวเซอร์บอกมาจากในห้อง บอกว่าบางเครือข่ายหมดไปเลยและบางเครือข่ายมี
ก็อาจจะเป็นไปได้
เอ๊ะอันนี้มีผลเป็นตัวแปรไหมคะ
อาจจะมีผลเป็นตัวแปรได้เพราะว่าย่านความถี่ของมือถือแต่ละค่ายไม่เหมือนกัน
อ๋อ
800 900 1,800 อะไรเงี้ย
เอ๊ะแต่จริงๆอันนี้มันน่าจะครอบคลุมหมดไหมอาจารย์สี่ย่านเนี่ย
ก็น่าจะครอบคลุมหมดใช่แต่ก็เราไม่ได้ test circuit มันทุกอันไง
อืม
เราก็ต้องลองดูมันจะมีเขียนไว้เลยว่ามันครอบคลุมอะไรบ้าง ก็มีรายงานมาต่อไปนี้คู่มือมันมี
อาจารย์คะขออนุญาตปิดเครื่องนี้ <laughs> director บอกมาว่า จะอัดรายการไม่ได้แล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> สัญญาณ wireless ไมโครโฟนเราเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่รบกวนด้วย
คือไม่ใช่แค่โทรศัพท์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่แล้วใช่ผมเคยออกงานหนึ่งนะพูดอยู่เวทีที่เสียงหายเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่เสียงไม่ออกเลย
คือระบบไปหมดเอ๊ะเดี๋ยวนะคะโปรดิวเซอร์เมื่อสักครู่นี้ที่เราอัดรายการช่วงนี้นี่เข้าไหมคะเข้าเทปไหม เข้าเทปเข้าเทป
อันตรายมากตัวนี้
อาจารย์เป็นคนน่ากลัวนะเนี่ย
ผมว่าน่ากลัวหลายคนทำคนนี้มากกว่า
แต่ทีนี้อาจารย์ถ้าดูลักษณะการใช้งานแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น personal 3 ย่านหรือแบบใหญ่หน่อย4ย่านเนี่ย
ครับ
ส่วนอันนี้อาจารย์บอกไปแล้วว่าใช้เพื่ออะไรบ้างไอ้ตัวใหญ่เนี้ยเขาใช้เพื่ออะไรคะส่วนใหญ่แล้วที่นำไปใช้กัน
ครับ ก็ใช้เพื่อการรบกวนสัญญาณที่อยู่ในห้องประชุมห้องสอบอย่างเงี้ย
พื้นที่มากหน่อย
พื้นที่มากหน่อยใช่ กว้าง cover มากหน่อย100 เมตร200 เมตรอย่างนี้
ค่ะ อันนี้คือลักษณะของการแบบ100%สำหรับทุกรูปแบบใช่ไหมคะ
แล้วมันก็เจ้าเดียวกันเนี่ยมันก็ล็อกได้นะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ
ได้ค่ะ
CDMA 870 ถึง 880 เมกะเฮิรตซ์
ค่ะ
GSM 930 910 เมกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็819ถึง910 เมกะเฮิรตซ์ 3G 3G ที่ 2,000 เมกะเฮิรตซ์ 3G มีหลายรูปหลายแบบนะ เมกะเฮิรตซ์ไม่เหมือนกันนะ
อาจารย์ เดี๋ยวจะบอกว่าที่ย่านความถี่ที่อาจารย์อ่านเนี่ยคือก็เป็นย่านความถี่ที่ถ้าเทียบกับเมืองไทยแล้วมันไม่ได้คลุมตรงกันเป๊ะถูกป่ะคะ
ใช่ต้องไป matching เช็คอีกทีหนึ่งว่า 3G ในบ้านเรา อะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้เขาให้ True AIS dtac
ค่ะ
วิ่ง 3G ฟรีได้ทราบใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างบางทีเนี่ยบางค่ายเขาได้ขึ้น800มา
ค่ะ
อะไรเงี้ย
ค่ะ
3G แต่ละคนเนี่ยคลื่นที่ใช้เนี่ยไม่เหมือนกัน
อื
แต่ไม่ใช่ 3G 2,000
ม
เมกะเฮิรตซ์แบบนี้
อ๋อใช่ใช่คือคุณผู้ชมคะเข้าใจแล้วที่เมื่อสักครู่นี้บางส่วนใช้ได้บางส่วนใช้ไม่ได้นี่ขึ้นอยู่กับลักษณะของการระบุการทำงานของเครื่องด้วย
ใช่ ใช่ข้างหลังเครื่อง นะครับ
เครื่องตัวไหนอาจารย์อันนี้อะคะค่ะ
เครื่องตัวนี้ จะบอกว่ามันป้องกันอะไรเราเอาเสามาลงนะ
ค่ะ
ขออนุญาตเอาเสาลงหมดทุกอัน เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ ดูเลยนี่ไงเห็นเลขไหมนี่มันจะบอกว่าย่านอะไร
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะ
เนี่ย1,800 เมกะเฮิรตซ์
เอ๊ะอันนี้หมุนขึ้นมาได้ไหม
900 เมกะเฮิรตซ์ 3G มันจะเขียนบอกไว้เลย มันเขียนบอกไว้เลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่อาจารย์ชี้ให้ดูนะคะ
เนี่ย
ที่ตัวขั้วเสาจะบอกไว้
1,800 3G อ๋อเมื่อกี้ผมใส่ผิดด้วย คือ 1,800 ไปเข้า 3G 3G ไปเข้า 900อะไรไม่ดูลืมดู นึกออกไหมคือเสามีบอกว่าของอะไรเนี่ย รายละเอียดด้วย
อาจารย์ลองใหม่ไหม
ลองใหม่ดูก็ได้
ลองในรายการเลยอะ
ใส่ให้มันตรงโอเค
เดี๋ยวจะดูซิว่าโปรดิวเซอร์ดิฉันเนี่ยใช้คลื่นอะไรทำไมถึงรอด
โอเค รายการที่มีเวลาเยอะๆก็ดีอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ลองเลยค่ะอาจารย์เพราะดิฉันเชื่อว่า
เวลาจะทำชั่วทำได้นานอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเชื่อว่าคนจะโดยเฉพาะเครื่องนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่จะซื้อได้เยอะนักนะคะ
ลองดู บอกไว้ก่อนนะครับว่ามีไว้ในครอบครองไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ผิดกฎหมายครับผม
ซึ่งเวลาเขามีในครอบครองเขาไม่บอกหรอกค่ะอาจารย์
ต้องขออนุญาตกรชนะครับ ขออนุญาต
กทช.จะอนุญาตเหรออาจารย์
ก็หรือว่าหน่วยงานที่เขาควบคุมความถี่ครับผมก็ไม่ทราบกอะไรนะฮะ ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็ต้องขออนุญาตก่อนนะฮะ
ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นตัวป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นตอนแรกนะคะการจับกล้องว่ามีกล้องไหมนะคะการป้องกันสัญญาณเครื่องดักฟังแล้วก็มาถึงตัวที่ใหญ่ขึ้นเป็น personal นะคะแล้วก็เป็นแบบใหญ่เลย
อันนี้เหมาะสำหรับห้องประชุมผู้ใหญ่ ห้องประชุมบอร์ด
ค่ะ
จะเหมาะมากเลยไม่ต้องการให้ใครหมุนโทรศัพท์ออกไปบางคนนั่งประชุมกันอยู่เนี่ยหมุนโทรศัพท์ออกเฉยเลย เพื่อให้คนให้ได้ยินว่าพูดอะไรกัน
ให้ได้ยิน อันนั้นก็วิธีบ้านมากเลยนะ
บ้านมากๆแต่ก็ work นะ
ก็คือเปิดโทรศัพท์เลย
ไปวิธี super classic
ซูเปอร์คลาสสิก
super classic อมตะนิรันดร์กาลวิธีการนี้แต่เจอไอ้นี่ก็ไปเงียบเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จ นะเพราะว่าโทรออกโทรเข้าไม่ได้
เดี๋ยวตอนที่เราลองทดสอบอีกทีน่าจะมีผลต่ออาจจะไมโครโฟนนะคะคุณผู้ชมนิดๆหน่อยๆ
ก็อันนี้ 3G 2 ย่านนะครับ800แล้วก็ 1,800 แล้วก็900นะครับ ครบชุดเลย
<laughs> อาจารย์รีบประกอบเลยดูสิ
รีบประกอบเลยกลัวไม่ work
สี่ย่านสี่เสาเลย
สี่สาวเทเวศเลยนี่นะ
<laughs> ไม่ใช่
เอาละ เดี๋ยวเข้าเรื่องนะเข้าเรื่องนะครับ
เดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ ค่ะ เดี๋ยวนะคะเตรียมนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำไปเลยค่ะวันนี้รายการออกแนว hardcore หน่อยนะคะ
คอมากเลย
บริเวณกระจกที่เป็นสตูดิโอของเราเนี่ยนะคะจะเป็นทีมโปรดิวเซอร์นะคะแล้วก็จะมีโทรศัพท์ที่แตกต่างเครือข่ายกันบางส่วนนะคะอันนี้เราแบบใกล้นะคะคือก้าวไปจากที่ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยประมาณสัก ไม่เกิน19ก็อาจจะถึงกระจกแล้วนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
เห็นว่าไม่มีความถนัดเลย นี่ครับ
แสดงว่าไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้
นี่เพื่อความรู้เท่านั้นเปิดเครื่องแล้วค่ะ
นี่หลักฐานมี เปิดเครื่องแล้วพร้อม
เปิดเครื่องแล้วนะคะ
ปฏิบัติการโชว์ได้
เปิดเครื่องแล้วรอหน่อยนะคะ ประมาณไม่เกิน5วินาทีของดิฉันไปแล้วนะคะ ของดิฉันไปแล้วนะคะที่หน้าจอโทรศัพท์ดิฉันไปแล้วนะคะของอาจารย์ไปหมดยังคะ
เริ่มหดครับเริ่มหดเหลือขีดเดียวแล้วไปละ
อาจารย์ไปหมดแล้วนะคะ
searching เรียบร้อย
โปรดิวเซอร์3ท่านค่ะ โปรดิวเซอร์3ท่านสัญญาณโทรศัพท์เป็นไงคะ ไม่มีนะคะ มีคนไหนมีคนไหนมีคนไหนมียกมือขึ้น
ก็บอกว่าค่ายอะไรแล้วถ้ามี
เดี๋ยวนะคะ อาจารย์มันขึ้นเดี๋ยวนะคะมันขึ้นเป็นแท่งสัญญาณแต่มันไม่ขึ้นบอกให้ว่าคือสัญญาณระบบไหนเนี่ยอันนี้คือก็มีผลแล้วไหมคะ
ต้องลองโทรดูเลยว่าโทรได้ไหม
อุ้ยกำลังจะลองโทรหายไปหมดแล้ว searching แล้วค่ะให้หาสัญญาณละ
No network connection ห้องผมไม่ได้ No service อันนี้
อาจารย์มันจะไม่ใช่ค่อยๆมันจะค่อยๆไล่ไปใช่ไหมอาจารย์
เลี่ยงคู่ ได้ครับ
ค่อยๆไล่คือหาคลื่นไปแล้วก็
ครับ
ตัด
มันคือโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะมีเรียกว่า polling interval
อืม
คือช่วงระยะเวลาที่มันจะไปโพลกับตัว station มันเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องเช็คว่ามันยังอยู่กันไหม
อืม
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถึงช่วงที่มันจะเช็คกันเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่มีผลอะไร
ค่ะ
BlackBerry จะช้ากว่า iPhone
โอ้โห
polling มันช้ากว่า
คือปัจจัยการเปลี่ยนแปลงต่างๆปัจจัยความแตกต่างต่างๆเนี่ยเกี่ยวหมดไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน
ขึ้นจากตัวเครื่องด้วย เกี่ยวหมด แต่ at the end แล้ว dead หมดไม่ได้หมดทุกตัวที่ห้ออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้หมด
ใช้เครือข่ายไหน เดทหมด โอ้
นะครับ
director บอกว่าไมโครโฟนเราไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
พูดกันเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ใช้ได้ผลจริงๆมี3ตัวแล้วนะคะอาจารย์ที่เรา
<laughs>
ดูเรื่องกล้องนะคะดูเรื่องการป้องกันการจับพิกัดเรานะคะแล้วก็เป็น personal detector
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็มีที่สเกลใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือตัวนี้นะคะ
ครับ
มีอันไหนอีกที่อยู่ในเซตในการป้องกันนะคะอาจารย์
การป้องกันก็มี jammer 2ตัวนี้แล้วก็ตัว detector แค่นี้เท่าที่มีในโลกในเวลานี้ที่ให้
ณเวลานี้
ณเวลานี้
ค่ะ คุณ <coughs> ผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะคะอันนี้แค่เป็นอุปกรณ์ที่เราเห็นเป็นชิ้นเป็นอันที่จับได้ใช่ไหมคะเรายังไม่ได้รวมซอฟต์แวร์ซึ่งสามารถที่จะกำหนดควบคุมทำงานต่างๆเหล่านี้ได้ผ่าน คอมพิวเตอร์ของคุณผู้ชมเองนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูกันว่าถ้าทำงานผ่านคอมพิวเตอร์แล้วมีอะไรบ้างที่เขาเรียกกันว่าสปายแวร์นั่นแหละค่ะ ค่อยๆไล่เรียงมานะคะคุณผู้ชมสำหรับอุปกรณ์ที่จับต้องได้นะคะแต่ว่าเราจะมาเข้าสู่ลักษณะของซอฟต์แวร์ที่ใช้เพื่อการนี้เหมือนกันนะคะซึ่งอาจารย์ได้เตรียมเอาไว้แล้วอาจารย์จะอธิบายแบ่งกลุ่มยังไงเหมือนกันไหมคะตัวที่เข้าไป
อันนี้จะเกี่ยวกับมือถือ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์ที่มัน spy เวลาเราไม่ได้ทำอะไรกับเครื่อง
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นพวก key lockers นะเอาทีละอันก่อนนะ
ค่ะ
มันจะมีซอฟต์แวร์ที่เราเนี่ยเปิดเครื่องทิ้งไว้ใครที่ชอบลุกจากเครื่องแล้วไม่ log off หน้าจอบ้าง
อืม
คือออกไปชงกาแฟแวะไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่มีเวลาพอหรือเราไม่ได้ตระหนักพอที่เราจะล็อกหน้าจอเรา นะจะทำให้หน้าจอเราเนี่ย โดนเขาแอบ spy ได้ มันเป็นแบบนี้
เมื่อกี้อาจารย์เข้า
ผมเข้า Google ธรรมดานี่แหละ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เข้าคมชัดลึกเมื่อกี้นี้นิดหนึ่งนะ
เมื่อกี้เห็น <laughs> บล็อกของคมชัดลึกเอ๊ะจะโดนอะไรหรือเปล่า
ไวๆใช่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 ไม่โดนไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
อาจารย์เอาเว็บอื่นดีไหมคะ
ไม่มีไม่มี ผมแค่ดูว่าคุณจังหวัดออกเวลาไหนแค่นั้นเองผมจะได้ทวีตบอกชาวบ้าน
อ๋อค่ะ
แค่นั้นเองนะ Key Locker search คำว่า Key Locker
อาจารย์นี้อันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมคือแค่เข้าอินเทอร์เน็ตปกติใช่ไหมคะ
จอ แล้ว ผมทำจอใหญ่ได้ด้วยนะนี่จอผมใหญ่ได้นี่
นี่
ยืดได้ด้วย
นี่ค่ะ
เจ๋งไหม Key Locker คือซอฟต์แวร์ ที่มันมาฝังอยู่ที่เครื่องเราแล้วมันมาดักว่า เราอะทำอะไรบ้าง Keylogger
Keylogger ค่ะ
ใช่ Keylogger นะทีนี้มันคือ Keystroke Logger คือดักคีย์บอร์ดเราที่เราพิมพ์ มันเป็นซอฟต์แวร์มันลงเข้าไปในวิกิพีเดียรู้จักวิกิพีเดียใช่ไหมครับ
รู้จักค่ะรู้จักวิกิลีกส์ด้วยค่ะ
เอาพี่เลยวิกิพีเดียก่อนเดี๋ยวยาวนะ Keystroke Logging ก็คือซอฟต์แวร์ที่มันมาลงแล้วมันก็จะดักว่าเราทำอะไรที่ไหนยังไง
อืม
นะ จากนั้นมันจะบันทึกการเข้าออกเราหมดเลยว่าเราพิมพ์อะไรบ้างไปเว็บไหนบ้างหน้าจอเราไปยังไง
เรา login ด้วย password อะไร
เกลี้ยงเลย
เราเข้าไปเว็บอะไรบ้างเข้าไปเว็บหวือไหม
ไม่มีอะไรเหลือเลย ใช่หวือเหวอขึ้นหมด
เข้าไปด่าใครในเว็บบอร์ดตรงไหนบ้าง
ใช่ใช่ใช่ขึ้นหมด
เหรอฮะ
ใช่เพียงแต่ว่าเราเปิดเครื่องทิ้งไว้แค่นี้
อาจารย์ เขาจะดูได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอในเมื่ออ๋อเดี๋ยวนะคะคือลักษณะที่บันทึกเอาไว้เนี่ยจะบอกว่าหน้าไหนถูกเปิดบ้างเข้าไปด้วยตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยคะ
ใช่ครับใช่ครับจะบอกหมดเลยว่าหน้าไหนตัวอักษรอะไรจะบอกหมดเลยทุกอย่าง
อ๋อ
นี่คุณว่าเนี่ยนี่เว็บบล็อกของคมชัดลึกใช่ไหม
ใช่ใช่อาจารย์จะทำอะไรคะ
ผมเปล่าทำอะไรนะไม่ได้ทำอะไร แต่ผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะ search โปรแกรมชื่อ Perfect Keylogger Keylogger ชื่อโปรแกรมนะ เป็นหนึ่งในหลายร้อยโปรแกรม
ค่ะ
นะมันจะมีตัวอย่างหน้าจอให้ดูว่าเวลาเราโดนไปแล้วเนี่ย มันจะเห็นอะไรเราบ้าง
อาจารย์ลองดูเลยค่ะแล้วอาจารย์ขยายจอใหญ่เลยนะเอาให้ตื่นเต้น
โอเคนะจริงๆไม่อยากสอนเลยนะไม่อยากสอนพวกนี้ แต่ว่าให้มีความรู้ให้เข้าใจว่ามันมีอย่างนี้ในโลกนี้
อืม
ไปที่ screenshot screenshot คือ capture มาให้ดูว่า
ค่ะ
อากับกริยาโปรแกรมพวกนี้มันเป็นยังไง
อาจารย์ขยาย
คนที่โดนนะ
จอให้หน่อยนะ
จะไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยทุกอย่างเหมือนปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่คนที่มันนั่งอยู่ที่บ้านแฮกเกอร์อ่ะ มันจะเห็นอย่างนี้
อาจารย์เดี๋ยวขยายจอใหญ่ตอนที่เป็น
ได้ ตอนนี้ยังอันนี้คือหน้าจอในการลงโปรแกรมก่อน
ค่ะ
นะวิธีการเนี่ยมันคงไม่ได้วิ่งกระโดดจากบ้านมาลงที่เครื่องเราได้ถูกไหม
ค่ะ